สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องพี่ป้านาอาสู้ผู้สู้คนเนาะค่ะเมื่อนี้เบิกทรัพย์หน้าขี้มาหยังพี่น้อง
อ่า
บ่มาบ่ได้ค่ะ สถานที่แห่งนี้ศักดิ์สิทธิ์แห่งและก็ดังแห่งในตอนนี้นะคะ ผู้ใดผู้ใดก็มาเนาะค่ะค่ะทั้งหลังนี้เป็น
เจดี
เพิ่นเอิ้นเจดีย์เนาะเพิ่นบรรจุสารีริกธาตุเนาะค่ะ
ครับ
เบิกทรัพย์เคยมาตั้งแต่สมัยอาจารย์ต้อมเพิ่นบ่ทันได้เฮ็ดหยังแต่กี้มองนี่เป็นเพื่องหญ้าพี่น้อง
อืม
อันนี้รู้จักกับอาจารย์ต้อมตั้งแต่หลายปีแล้วเนาะ
ครับผม
ค่ะตั้งแต่บ่ทันได้มีอีหยังสถานที่แห่งนี้ว่างเปล่าไปหมดมีแต่เพิ่งหญ้ามานั่งกินตำบักหุ่งกันอยู่นี่ซุมื้อซุมื้อบาดนี้เนาะโดยความศักดิ์สิทธิ์ของเพิ่นคือปู่ย่าเพิ่นอยู่นี่ปู่กะหลายองค์อยู่เด้แล้วก็มีปู่เกศแก้วนะคะ
อืม
เป็นศาลเก่าปู่เกศแก้วพร้อม
อืม
ปรากฏว่าลูกศิษย์ลูกหาอาจารย์ต้อมเพิ่นมา
เออ
ปู่ย่าเพิ่นก็เอื้นเขามาเนาะจากคนบ่รู้จักก็เอื้นเขามาเว้าแล้วขนคิงลูกพี่น้องหยาบหยาบเลยตอน้นี้พ่อเพิ่นเขามาแล้วเกิดหยังขึ้นว่าติเขามาขอโชค
โอ
เป็นหยังจังขอโชคเพราะว่า มันบ่มีเงินมันก็สร้างบ่ได้แหมพี่น้อง เบิกทรัพย์ก็โอปอก็นั่งแนมหนาอาจารย์เจ้าล้อยืนบ่มีเงินมันก็สร้างบ่ได้เนาะอาจารย์ว่าซั่นเพิ่นก็เลยให้ขอโชคขอลาภกันผู้ปู่ย่าอยู่นี่ก็น้ำไปเข้าฝันผู้ใดมาก็ได้
อืม
ไปบอกเขาสามโตถือกสองโตถือกถือกผู้ละแสนสองแสนก็มี คือตำนานเก่าแก่เนาะบาดนี้เพิ่นก็เริ่มมีลูกศิษย์ลูกหาเขามาว่าปากต่อปากก็เริ่มดัง คนมาได้โชคกันหลาย บางคนเขาถือเขาบกปากพี่น้อง
อืม โอ้แสดงว่ามาถูกที่นี่บ่อยแหละครับผม
แม่นเฮ็ดต้นเงินมาเทียละแสนก็มีสองแสนก็มี
โอ้
ถือเป็นแสนสองแสนก็มีเขามาตั้งภาวนาไว้
เอา
ผู้บางคนก็มาตั้งกินให้การงานการเงินเจริญรุ่งเรืองรวยล้นฟ้าขึ้นมาก็มี
ครับ
เป็นเศรษฐีมาหลายคนแล้วพี่น้อง
เออ ครับ
เบิกทรัพย์ก็เลยกลับมาเบิงว่าปาดจากกระต๊อบเพิ่งหญ้าตอนนี้
เออ
เบิ่งแน่พี่น้องได้เทิงองค์ปู่
อืม
ได้เทิงพระมหาจักรพรรดิมีเทิงพระธาตุมีทุกสิ่งทุกอย่างคือแรงศรัทธาจากลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นเนาะค่ะ
ครับ โอ้ครับผม ครับ
งวดที่แล้วเพิ่นบวงสรวง
เออ
บวงสรวงแอดกับบ่ได้มาเนาะเฮาก็ติดงานทั้งอื่นหลายหมองหลายบอนบ่ได้มาพี่น้อง
ครับผม
แต่ว่าหูยินข่าวว่าน้องเบลปล่อยหกหกถือกันไปแซวซาทูหมองทูบอลที่ได้มานะคะหกหก
เรียกว่า ลูกศิษย์แถวนครพนมนี่ถูกหลาย
ถือหลาย ถือหลายค่ะผู้ละแสนสองแสนว่าสั่น
โอ้
แต่ว่าแอดกับมาจอบซ่อมเบิง มื้อนี้ล่ะพี่น้องสิเอาสามตัวฝาก แต่ก็บ่ผิดหวังเนาะแต่ว่าทางอาจารย์เพิ่นบ่ว่างเพิ่นยากเพิ่นได้บ่ได้มาเว้าเนาะ
ครับ
เพิ่นก็อนุญาตให้เบิกทรัพย์เป็นผู้บรรยายมื้อนี้ก็ขอบพระคุณได้หลายก็ขอบพระคุณสถานที่เนาะค่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตถามนะครับเบิกทรัพย์
แต่ว่าเด็ดเด็ดนี่มาละละงวดนี้นะ
ครับขออนุญาตถามเบิกทรัพย์เนาะอ่าขอทราบพิกัดหน่อยครับผมว่าอยู่ที่ไหนครับผม
จ้ะ อืมบ้านนี้อันเพิ่นเอิ้นบ้านสร้างแป้น
ครับ ตำบลสร้างแป้น
ตำบลสร้างแป้น
เอา
อำ
เอา
อำเภอเพ็ญ
อืม
อำเภอขึ้นเขตอำเภอเพ็ญเนี่ยนะ เขตนี้เป็นอำเภอเพ็ญแต่ว่ากับใกล้อุดรนะแม่ค่ะใกล้สามพร้าว
เราเราจับจี พี เอสมาบ้านสร้างแป้นเลยใช่ไหมครับ
ค่ะเฮาจะว่า
อืม
สถาไอ้ บ้านสร้างแป้นเนาะ
อ่า
พุทธสถานลานธรรมเจดีย์ศรีสร้างแป้น
โอ้
อืม
พุทธสถานลานธรรมเจดีย์สีสร้างแป้นจับ
ถึงเลย
จับพิกัดมา ถึงค่ะพี่น้อง เพราะว่าสายบุญเพิ่นมาบ่ขาดมื้อนี้มาช่วงแรงๆแน่กะสันคนหลายหลายพี่น้อง
ครับ ครับผม
ตอนนี้กะ เพิ่นกำลังจะทาสีเด้อค่ะเด้อนี่
กำลังสร้างเนาะ
มื้อนี้เบิกทรัพย์มาร่วมบุญค่ะ เบิกทรัพย์กับโอปอกับทีมงามน้องกับนิว
โอ้ สาธุครับ
มาร่วมบุญไอ้ทาสี
ครับ
ขาดเจ้าภาพสีพี่น้อง แต่ว่าขันแตกสามตัว
เออ
เอฟ ซี เอ้ยค่ะ ทาสีอย่าว่าแต่ทาสีเนาะก็สิได้หลายอย่างอยู่ แต่ว่าแอดไปสืบมาแล้วนะคะ เลขหลุดวงในวันนี้ สามเจ็ดเก้า
หางเดียว
หางเดียว ตัดเลนน้ำเด้อค่ะ
เก้า
สามเจ็ดเก้าถ้าแตกสามตัวกะสิบ่ได้ท่าสีอยู่บ่เนาะ
อืม ครับ
ค่ะก็ให้ เอฟ ซี ตั้งจิตอธิษฐานเอาเด้อค่ะว่า สาธุผู้ขามีโชคมีลาภเนาะถ้าเกิดว่าดวงผูกกันหรือว่าเกิดเคยมาสร้างบุญร่วมกันน่ะ อาจจะได้มาท่าสีองค์เจดีย์ อันนี้ความเชื่อส่วนบุคคลเนาะค่ะ
ครับ
กะเพิ่นได้โชคได้ลาภกันหลายผู้หลายคนเบิกทรัพย์กะ อยากได้แนวทางไปฝากพี่น้องค่ะเทิงมาทำบุญน้ำมือนี่มาทำบุญร่วมทำบุญกะร่วมบ่หลายเนาะค่ะค่ะ โชคบ่หลายเดี๋ยวโชคหลายกะจังสีร่วมหลายเนาะพี่น้องเนาะ
ครับ
กะยังพ่อได้ท่าสีได้ร่วมบุญเล็กๆน้อยๆก็เป็นบุญนะคะ นอกจากร่วมบุญกะสำคัญอยู่พี่น้อง งวดวันที่สิบหกค่ะ มักน้ำเบิกทรัพย์บ่เบิกทรัพย์ได้เลขวงในเพิ่นมาค่ะสามเจ็ดเก้าค่ะท่านผู้ชม
อืม อื
หางเดียวเลยนะครับ
สามเจ็ด
ม
ผม
เก้าตัดเลนน้ำเด้อ
เฉพาะลูกศิษย์ใช่ไหมที่ได้เนี่ยครับ เบิกทรัพย์
วงในวงในค่ะ
โอ
เบิกท้รัพย์กะ ตะกี้กับมาล่ำให้เพิ่นประจำพี่น้องค่ะ เป็นมีงานมีหยังกับมาซอยเพิ่นประจำ เฮ้อ
โอ้ศูนย์ห้าสี่กระซิบมาอีก
เฮ้อศูนย์ห้าสี่ศูนย์ห้า
ศูนย์ห้าสี่อีก
เอา
สี่
บาทนี่
นั่นนั่น
มาแล้วเลข
อาจารย์
อันอันนี้เด็ดเลยมันบ่ค่ะ
หลุดมาแล้ว
โอ้เห็นผู้ห้องมาแล้วพี่น้อง
ครับ
คนผู้นี้เพิ่นเคยออกกล้องแล้วเพิ่นบ่ออกโดน
ครับ
ที่เพิ่นปลดหนี้กันสองล้านสามล้านเด้อเพิ่นให้มาศูนย์ห้าสี่ป๊าดคือตรงกันแท้พี่น้อง
อืม
ครับ
โอ้
ตรง
เลขตรงกัน
ศูนย์ห้า
กับที่ดวง
ครับ
สี่
แท้
ครับอันสามเจ็ดนี่ก็ตรงกับเลขปู่จันทร์
ศูนย์ห้าสี่ป๊าดโตพี่น้อง
ครับ
เอาละเด้อเลขตัวนี้พี่น้องดังขนาดป๊าดคักเนาะโอปอเนาะ
ครับ ศูนย์ห้าสี่นะครับผมมีเพิ่มมานะฮะ
อืม
เสียงกระซิบมาเลยนะครับผม
อันนี้ของปู่เกตแก้วเด้อค่ะเด้อบ่แม่นเลขเบิกทรัพย์เด้อ
ศาลเก่าปู่เกตแก้วนะครับ
ศาลเก่าปู่เกตแก้วที่สถานธรรมอาจารย์ต้อม เมื่อกี้อันคุณพ่อเพิ่นตะโกนมาผู้เพิ่นปลดหนี้เป็นล้านสองล้าน
ครับ
อ
โอ
พ่อืบ่ออ้กกล้องเนาะ
ม
ครับ
อืม
<laughs> พ่อบ่ออกกล้องค่ะ
ปลด ปลดหนี้ได้เป็นล้าน
มี
คงจะจำกันได้นะครับผม
เออที่ดังๆที่เฮามาเฮ็ดตะกี้ล่ะพี่น้องเ
อืม
เออ
พิ่นให้มาศูนย์ห้าสี่
พ่อโสพ่อโสปลดหนี้ได้ อุ้ยดัง
อย่าปากอย่าปากเพิ่นบ่ให้บอก
อืมกดนี่นะครับ
ปลดหนี้สิบแปดล้านนะครับ
ค่ะ
ครับ
อันนี้ของอาจารย์
ครับ
อันนี้ของคุณพ่อเพิ่นเนาะค่ะเนาะ
ครับ
อืมตะโกนมาเมื่อกี้
ค่ะ งวดที่แล้วหกหกเขาได้กันหลายชัดบ่
ชัดครับผม
ครับชัดครับ
ได้ไปเห็นไป
โอ้ ชัดเจนครับ สาม
ตัดเลนได้เด้อพี่น้อง
สามเจ็ดเก้า สามเจ็ดหกได้ไหมเบิกทรัพย์
ค่ะ ฮะ
กลับให้เขาไหมครับ
เพิ่นมาเอาจังสี่โลด
กลับ เอาตรงๆเลยเนาะ
อืม
อืม
เอาจะได้ชัดเจนครับผม
ค่ะชัดเจนนะคะ
เอาถ้าใคร เอฟ ซี อยากกลับก็ได้ใช่ไหม
สิกลับอยู่บ่มันสิหลายดิ
ไม่หมายถึง เอฟ ซี นะ
เอฟ ซีอยากกลับก็ได้แต่ว่า
อืม
ครับ
อาจารย์เพิ่นเน้นเจ็ดเก้าแหละ
อืม
เพิ่นเน้นเจ็ดเก้าเนาะอาจารย์เนาะมัก
ครับ
คืออันเลขตัวนี้เพิ่นก็บอกเลยว่ามักค่ะ คือตอนนี้อาจารย์เพิ่นกำลังเฮ็ดกำลังสร้างเนาะพี่น้องเนาะค่ะ
ครับ
เพิ่นว่าคันมีหยังก็ติดต่อแอดมินได้เลยเพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะ
อืม ก็คือผ่านทางแอดมินนะครับผม
ค่ะ
เพราะว่า
ค่ะเพราะว่าอาจารย์ตอนนี้เพิ่นงานหลาย
ครับ
งานหลายล่ะค่ะเพิ่นเป็นพราหมณ์พร้อมบวงสรวงจังสี่แหมตั้งศาลย้ายบ้านล่ะค่ะบวงสรวงตอนนี้เพิ่นกะบวงสรวงประจำอยู่วัดดงหนองตาลล่ะค่ะหลายๆหม่องไปทุกหม่องเลยค่ะอาจารย์งานหลายหลายพี่น้องเบิกทรัพย์ก็ได้ได้มาเว้าแทนเนาะค่ะแต่ว่าแนวทางหันบ่แม่นของเบิกทรัพย์เด้อเป็นของอาจารย์พี่น้องแต่เพิ่นเป้าบ่ได้เพิ่นว่าอย่าปากแห้งเพิ่นว่าเอาถ่ายคลิปค่ะ
อืม ครับผม
ร่ำร่ำรวยๆสู้ปู่สู้คนเด้อค่ะเด้อ
สามเจ็ดเก้าศูนย์ห้าสี่
จ้า
เจ็ดเก้า นะครับ หรือว่าใครจะไปกลับเป็นเจ็ดหกก็แล้วแต่ดุลพินิจของ เอฟ ซี ทางบ้านเนาะ ครับผมถ้ากลับมันก็จะหลายตัวนะครับ
อ่า จ้าว่าตามเพิ่นว่าค่ะพี่น้องแต่ว่าก็มีตัวถือใจอยู่ดอกอยู่ในนี้
ครับผม แต่ศูนย์ห้าสี่นี่คือของคุณพ่อที่เคยปลดหนี้ได้เป็นล้านใช่ไหมครับ
ค่ะเป็นคุณพ่อที่เพิ่นให้เฮาแม่นๆแต่กี้นะที่เฮามาเฮ็ดน่ะอืมเพิ่นบ่ออกกล้องเพิ่นห้องใส่เลยบ่หั่นเพิ่นย่างอ้อมไปทางสถานถ้ำ
แต่แกไม่ออกกล้องเนาะ เออ เออ
เพิ่นจะบ่ค่อยออกกล้องหรอกค่ะกับเพิ่นจะมาเขียนใส่ต้นไม้ไว้
ครับ
ค่ะมื้อนี้ได้มาตามโอ้ยดีใจโชคดีแฮงจะบ่มาซะบ่ล่ะ
ครับ
ศูนย์ห้าสี่กับสามเจ็ดเก้าเจ็ดเก้าล่างนะคะ บนน้ำแน่ว่าสั่นค่ะเอาศาลปู่เกตแก้วนะคะ เป็นเลขปู่เกตแก้วค่ะ
ครับ ขอบคุณคร
ครับขอบคุณครั
บ ขอับคุณครับเบิก
บ